ยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เขาได้จัดงานวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ส่งมอบความสุขให้น้องๆเด็กพิเศษค่ะ นางไพลินนุ้ยปรีค่ะ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอุทัยธานี ในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นประธานเปิดงานวันขึ้นปีใหม่ และวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ส่งมอบความสุขให้น้องๆเด็กพิเศษ และอ่านสารจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 โดยมีนางจันทนาพลทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการคณะครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมงานค่ะ
ซึ่งสารจากนายกนะครับกล่าวว่าการจัดงานวันขึ้นปีใหม่แล้วก็วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ในครั้งนี้นะครับเด็กและเยาวชนเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังในการสร้างสรรค์แล้วก็กำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยทุกคนเติบโตอย่างมีสุขภาพ แล้วก็มีสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็สติปัญญา รวมไปถึงนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการศึกษา เพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กแล้วก็เยาวชนทุกคนเนี่ยจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีวินัย มีคุณภาพนะครับมีคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ดังคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ซึ่งก็เขาบอกว่าได้มีการมุ่งหมายให้เด็กและเยาวชนเนี่ยทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง แล้วก็เรียนรู้นะครับในทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตนะครับสามารถที่จะเลือกคิดเลือกทำนะครับแล้วก็เลือกวางอนาคตในตนเองในแบบที่ตนเองต้องการ เพื่อเป็นการสร้างคุณค่าความภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัวแล้วก็สังคม ซึ่งท่านนายกครับก็บอกว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วก็แสวงหาความรู้ตลอดเวลากล้าฝันกล้าคิดกล้าทำนะครับแล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้งนะครับนำโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ